คนร้ายคล้ายทอมจอดเก๋งซุ่มสบโอกาสบุกปล้นร้านทองกลางเมืองกำแพงเพชรกลางวันแสกๆก่อนใช้ปืนปลอมทุบตู้คว้าตุ้มหูทองชุบหลบหนีลอยนวล ผู้อำนวยการศูนย์ภาคใต้การรถไฟแห่งประเทศไทยเผยพร้อมเปิดเดินรถไฟในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เช้าพรุ่งนี้ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงเรียกประชุมด่วนสั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่และพนักงานมากขึ้น ทางการสหรัฐเร่งสอบสวนเหตุสลดโลมาหลายตัวถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมบางตัวถูกยิงและถูกตัดครีบนอนเกยตื้นชายฝั่งขณะที่กลุ่มพิทักษ์สัตว์ตั้งรางวัลนำจับ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่สามารถให้เบาะแสเพื่อนำไปสู่การจับกุม
ผมมีข่าวแจ้งให้ทราบนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงคุณอาทรสินสวัสดิ์นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมงานแข่งขันทักษะช่างสายอากาศสายใต้ดินและงาน MEA Safety Day รอบชิงชนะเลิศนะครับประจำปีนี้ที่สถานที่ก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมและทดสอบการเคหะเมืองใหม่บางพลีที่สมุทรปราการนะครับกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นมานะครับเป็นการจัดกิจกรรมมีการแข่งขันทักษะการปฏิบัติงานในด้านต่างๆเช่นแข่งขันช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันตรายบนเสาไฟ การแข่งขันตรวจสอบสายเคเบิลใต้ดินชำรุดการแข่งขันทำ CPR นะครับเป็นการฝึกฝนและก็เตรียมความพร้อมให้กับพนักงานสนามนี่ก็กำลังแข่งนะฮะสมมุติว่ามีคนถูกไฟช็อตอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้อง ทีมแต่ละทีมต้องขึ้นไปและช่วยยังไงให้ถูกวิธีและเร็วด้วย
อ๋อ
นี่แข่งขันนะฮะ แข่งขันเพื่อ ปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการให้บริการและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
เพื่อการสร้างสรรค์ระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงแล้วก็มอบบริการที่มีคุณภาพแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าให้มีความมั่นใจนะฮะเราท่านอาจจะไม่ทราบว่าโอ้โหนี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อืม
ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ขึ้นไปช่วยเหลือ มันต้องมีการแข่งขันด้วย นะฮะเพื่อทดสอบประสิทธิภาพด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
นี่นะฮะจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
ครับ
นี่เขาจัดกันทุกปีนะฮะ ให้มีความตื่นตัวตลอดเวลา ผมมีข่าวต่างประเทศ
อ่ามี ครับเชิญฮะเชิญเลย
คุณชนะเชิญผมมีข่าวต่างประเทศชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์เขาลงข่าวว่าคนขับแท็กซี่ของสิงคโปร์นะครับอายุ 70 ปีชื่อนายเซียกาเถียนนะฮะเป็นทหารผ่านศึกด้วย
ครับ อืม
นะครับขับรถแท็กซี่นะครับแล้วก็รับสามีภรรยาคนไทย เสร็จแล้วพอลงไป สามีภรรยาคนไทยนั้นลืมถุงธนบัตรเอาไว้อยู่ที่เบาะหลังของรถนะฮะคุณลุงเสียก็นับดูปรากฏว่า เป็นเงินสิงคโปร์นะครับ1,100,000 เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบ28 ล้านบาท
อืม
นี่ฮะคุณลุงคนนี้ฮะ
อืม
ครับ
และเขาก็เอามาที่ศูนย์ที่เขาเช่ารถนี่นะฮะคอมฟอร์ตเดลโกรนะครับซึ่งเป็นบริษัทให้บริการเช่ารถแท็กซี่เพราะเขาไม่รู้จะไปตามหาคู่สามีภรรยานี้ที่ไหนก็ มาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เพื่อนๆพนักงานหลายคนก็ช่วยกันนับได้27,900,000 บาทนะฮะแล้วก็รอจนกระทั่งสามีภรรยาเจ้าของเงินมานะครับแล้วก็รับเงินคืนไป
ครับ
มอบสินน้ำใจให้แก่คุณลุงเสียด้วยนะครับแต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็ไม่เปิดเผยชื่อ
โอ้โห
นะฮะลืมเงินเอาไว้นะถ้าเป็นเงินสิงคโปร์ก็1,100,000 เหรียญเป็นเงินไทย20ประมาณ28 ล้านบาทอ่ะ
โอ้โห28ล้านลืมไว้ในรถแท็กซี่
แท็กซี่น้ำใจงาม
ใช่28 ล้านนะ
นะ
นี่ฮะ
แท็กซี่ไทยเราก็มีข่าวแบบนี้บ่อยๆนะเก็บ
ใช่
ใช่
ของคนต่างชาติได้ คราวนี้ก็เป็น
ของเราก็ ไม่น้อยหน้าสิงคโปร์เขาเหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่
นะฮะผมมีคำเตือนสั้นๆจากเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้คนไทยใช้ยาพาราเซตามอลเนี่ยเยอะมาก
อืม
เพราะมันหาซื้อได้ง่าย
อืม
แล้วก็เป็นยาแก้ปวดปวดหัวตัวร้อนพารา
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพารามีฤทธิ์แก้ปวดลดไข้นะฮะแล้วก็ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานๆนะครับถ้าจะใช้ยาชนิดนี้นะครับ ไม่ควรใช้ติดต่อกันเกิน5วัน นะครับแล้วก็คนที่เป็นโรคตับโรคไตต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะครับรับประทานครั้งละ 1-2 เม็ดไม่ควรเกินวันละ 8 เม็ด
อืม
แล้วถ้ารับประทานยาพาราเซตามอลไปแล้วเนี่ยนะฮะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารหรือว่าบวมบริเวณท้องกดแล้วเจ็บบริเวณตับต้องไปหาหมอเลยนะฮะ แต่คนไทยส่วนมากใช้กันแบบพร่ำเพรื่อมากนะปวดหัวตัวร้อนนิดนึงก็พารา
เออ
เออ
คนที่เป็นโรคตับโรคไตเนี่ยนะฮะซีซัวกินไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
อืม ก็ คงจะ มีชีวิตที่เครียดทนอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ก็เลยช่วงนี้กินพาราเยอะ
นิดนึงก็พารา
โอ้ปวดหัวดูทีวีโอ้ตายแล้วเห็น
เครียด
เครียดกินพาราดีกว่าอย่ากินเยอะฮะ เดี๋ยวเราจะเป็นอะไรซะก่อนฝ่ายนั้น อ่ะคุณบรรจง
ปิดท้ายนะครับผมพาไปดูภาพที่เบลเยียมเป็นภาพของบ้านหลังหนึ่งนะฮะของคุณปู่คนหนึ่งที่เขามีบ้านหลังเล็กๆอยู่แต่พอเพียงแล้วก็มีโรงรถเล็กๆมีรถคันเล็กๆ
En een garage. Alleen de combinatie van die twee is een beetje.
คือทุก อย่างนี่เล็กหมด เลย แล้วเวลาจะเข้าบ้านเนี่ยขับรถเข้าบ้านเนี่ยเห็นหรือเปล่า
โอ้นี่ลงรถเหรอเนี่ย
ช่องนั่นแหละโรงรถ
โอ้โห
ต้องเอารถเข้าไปจอดในโรงรถเนี่ยฮะ
Eugène moet zowat de handigste
โอ้โห
อุ้ย หัวชนนะ
chauffeur van Vlaanderen zijn.
อือหือ
Het is letterlijk rijden tot op de millimeter.
คือโรงรถเนี่ยเขาบอกว่าโรงรถเนี่ยมันกว้างกว่าตัวรถประมาณแค่6 เซนติเมตรเองอะ
En zelfs als de auto binnen
โอ้โห
6 เซน น่ะ
staat, moet hij er nog altijd
เนี่ย
6 เซนนี่ต้องขับพอดี
นี่แล้วเวลา
โอ้โหมาโผล่นี่เลยเหรอ
จอดรถปุ๊บเปิดประตูรถเข้าบ้านได้เลย
Open doen, want anders kan ik niet uitstappen.
นี่
Nee.
ประตูรถกับประตูบ้านเนี่ยตรงกันเลย
Dat ik geen blusje maak.
นี่
นี่
มันพอดีหมดเลยนะ
Auto stil leggen, uitstappen,
อืม
พอดีจนข้างๆกำแพงเนี่ยตอนขับรถเข้ามาเนี่ยเขาต้องมี
vooruit duwen, dat de deur van de auto toe kan, hè.
การ หาพวกคล้ายๆกับ ฟองน้ำอะไรไปปิดเอาไว้
Want anders kan ik de deur van de keuken niet toe doen.
การรถไปครูดกับกำแพง
ใช่
เห็นไหมฮะ
เพราะมากกว่าแค่
Voilà, de deur
6 เซน
6 เซนโอ้โห
van de bus toe, na deze deur kan toe doen.
นี่
โอ้โหเท่
En de zeteltjes daarvoor zitten. De grote auto's verbruiken te veel benzine, hè, meneer.
นี่
En meteen met 4, 5
แล้วเวลาออกก็ถอยออกมา
ต้องถอยออกมาแบบนี้
Lijk ik naar Oostende, meneer, op Blankenberg, hè.
ฝีมือมาก นี่
ต้องใช้รถคันนี้ไปตลอดชีวิตนะเนี่ยเปลี่ยนไม่
Altijd een kleine auto
ครับ
ได้นะ
En twee hem kunnen binnen.
เดี๋ยวมันเกินช่อง
ทำไมคุณลุงไม่จอดหน้าบ้านอ่ะ คุณลุงหรือเปล่า
อาจจะเป็นกฎหมายของเขาหรือเปล่าห้ามจอดริมถนนอะไรเงี้ย
เหรอ
หรืออาจจะกลัวรถหาย
โอ้โหรถ
มันดูมันอึดอัดมากนะ
นั่นพอดีแบบโอ้โหแล้วต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะ
ทุกวัน
วันละ2 รอบนะ
ครับ เอาละ
สุดยอดนะฝากไว้เป็นข่าวเป็นภาพข่าวจากเบลเยียม
เบลเยียม
นะฮะพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ